มันนี่ค่ะให้ดู
ไม่เอาไม่เอา
อย่าให้น้องทำให้น้องทำ
อ้า
ชาตินี้มองไม่ได้เลยนะ
เขาจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่าครับ แกะน้ำตาลสควิดเกมใช่ไหมครับ
ไม่มีวันละ
ของพี่ล่ะ
ไม่ดี
หมดไปแล้วครับอร่อยไหมครับ
แต่ยังไม่แตก
มันมีตั้งหลายอันมันหายไปไหนหมด
3 อัน
มันหายไปไหนอันนึง
ห่อนึงมี3 อันครับ
หายไปไหนอันนึง
น้องกัดข้างๆนี้แหละลูก ทึบ
ค่อยๆกัดไป
อร่อย
อร่อยไหม อันนี้กินอะไรไปแล้วครับ
ไอติม
อ๋อไอติมไปแล้วครับ ชึบชึบชึบ
เอาด้านไหนดี
ต้องเลียเหมือนในคลิปไหมครับเนี่ย
แตกไหม
ฮะ
แตกไหม
ไม่รู้ลองดูดิ
แตกนิดหน่อยเหรอ
แต่นิดหน่อยแต่ข้างๆได้แต่ให้สี่เหลี่ยมแตก
อย่าให้มันแตกตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ แตกไหมครับ หักไปยังยังไม่หักนะครับโอเค
แต่มันผักนิดนึง
ไหนดูดิ
เนี่ย
อ๋อนิดหน่อยบินนิดหน่อยได้ครับยังไม่แตกครับ ยังไม่หักได้ครับ ครับ
อืม
เสียงอะไรครับ
อืม
ทำไมอ่ะ ยังไม่แตก ทำไมอ่ะ อะไรเว้ย
เสียงดังกึ๊บเหรอครับ
เนี่ย
น่าจะแตกไปแล้วครับ
ยังไม่แตก
ผู้คุมมาแล้วครับโอ้ อ่าบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
น้องยังไม่มีความมานะน้องยังมีความมานะมุ่งมั่นอยู่